สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ คนเราเนี่ยนานาจิตตังนะครับ เพราะต่างคนก็ต่างจิตต่างใจ มีรูปร่างหน้าตาที่ผิดแผกแตกต่างกัน เพราะพฤติกรรมบางอย่างก็จะออกมาในลักษณะที่ไม่เหมือนกัน เช่นบางคนเนี่ยชอบอวดรู้เกินตัว ชอบจุ้นจ้าน ก้าวก่าย แส่ สอด เสือก หรือชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน คนที่มีลักษณะแบบนี้ ชาวปากใต้เขาเรียกว่า ทำเฒ่า ทำเฒ่า เขียนอย่างนี้ครับ ทอทหาร สระอำ อ่านว่า ทำ ทอผู้เฒ่า สระเอา วรรณยุกต์เอกกำกับ อ่านว่า เฒ่า รวมกันก็จะอ่านว่า ทำเฒ่า ทำเฒ่า แต่ชาวปากใต้ก็จะออกเสียงเป็น ทำเฒ่า ทำเฒ่า คำว่า ทำเฒ่า หมายถึงลักษณะที่ชอบอวดรู้เกินตัว ชอบก้าวก่าย ชอบจุ้นจ้าน แส่ สอด เสือก หรือชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ดังในประโยคที่ว่า ตัวนี่วันวันทำไรก็ไม่ทำ ชอบทำเฒ่าอย่างเดียว ตัวนี่วันวันทำไรก็ไม่ทำ ชอบทำเฒ่าอย่างเดียว หมายความว่าคุณเนี่ยแต่ละวันเนี่ยไม่ทำอะไรเลย ชอบแส่ สอด ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านอย่างเดียว หรือในประโยคที่ว่า ฮ่า กาไม่ผมทำเฒ่า เดี๋ยวหาว่าผมไม่ให้ความสำคัญเรื่องของคนอื่นเล่า ฮ่า กาไม่ผมทำเฒ่า เดี๋ยวก็หาว่าผมไม่ให้ความสำคัญเรื่องของคนอื่นเล่า หมายความว่า ฮ่า ถ้าไม่ให้ผมก้าวไปก้าวก่ายเรื่องของคนอื่น เดี๋ยวก็จะหาว่าผมเนี่ยไม่ให้ความสำคัญเรื่องของคนอื่นอีก คำว่า ทำเฒ่า ทำเฒ่า หมายถึงลักษณะ อวดรู้เกินตัว ชอบก้าวก่าย จุ้นจ้าน แส่ สอด เสือก หรือชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ครับ ถ้าหากว่าท่านชอบก็กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก็จะเป็นพระคุณ สวัสดีครับ